สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อมากินข้าวนำยายแก้วเด้อจ้าถ่ายรูปกันเด้อพี่น้อง มาพี่น้อง กินข้าว ผัดคะน้าไก่บ้าน ผัดคะน้า กรอบไก่บ้าน เว้ย โทษเด้อพี่น้อง มันก็อีกึกอีกัก ลักกักกึก เลิกกึกกัก ผลไม้ก็บ่ได้ตั้งให้เห็นดอก คะน้ากรอบ กรอบหลาย กินกับไอ้ กรอบ คะน้า คะน้ากรอบจริงพี่น้อง คะน้าฮ่องกงข้อยก็ฮู้จักอยู่นะ แต่นี่มันบ่แม่นคะน้าฮ่องกงดอก มันกรอบแหมพี่น้อง ต้นมันก้านมันบักใหญ่เด้ เนี่ยก้านมันเนี่ยใหญ่มาก ใหญ่ ใหญ่กว่ากล้วยไข่อีกอะ อร่อย ข้อยก็ซื้อตีนไก่มาอีกแล้วเนี่ย ซุปเปอร์ตีนไก่ ขยะมันเนาะ ข้าวไอ้ไรซ์เบอร์รี่ ใส่มันไปสองก้อน ใส่มันไปก้อนครึ่ง ใส่มันไปก้อนครึ่ง หาก้านคะน้า ว่า เอาก้านใหญ่ๆ มาเด้อพี่น้อง ข่อยซูดๆ ดอก ข่อยเผ็ด พริกข่อยใส่ประมาณ 20 เม็ดได้ดอก พริกประมาณใส่ 20 เม็ดอะ อร่อย บ่ใส่น้ำมันดอก เพราะว่าไก่มันก็เป็นน้ำมันอยู่แล้ว ไก่มันก็เป็นน้ำมันอยู่แล้วพี่น้อง ว้า ว้า อร่อย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ยายแก้วแหน่เด้อจ้า ที่จะเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้า บ๊ายบาย